ไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่ทางครม.เขามีการอนุมัติกันมานะครับตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างเรื่องแรกเนี่ยเขามีการสรุปผลการดำเนินของการคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยในการแก้หนี้กยศและก็ผู้ค้ำประกันกว่าเจ็ดล้านรายเนี่ยนะครับรวมถึงแก้หนี้ครูและตำรวจด้วยซึ่งเรื่องนี้ทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับนางสาวทิพนันท์สิริชนะก็ออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.เขามีการรับทราบรายงานผลการแก้หนี้ของประชาชนรายย่อยในช่วงตั้งแต่กรกฎาคมปีหกสี่จนไปถึงมีนาหกหกเขามีการดำเนินการในสองลักษณะนะครับอย่างแรกเนี่ยเขาปรับโครงสร้างหนี้ไกล่เกลี่ยหนี้สินเพื่อไม่ให้เกิดการฟ้องร้องคดีจำนวนมากแล้วก็การผิดชำระหนี้ในวงกว้างและมาตรการที่สองนะครับลักษณะที่สองก็คือกำหนดมาตรการระยะเร่งด่วนหรือว่า
อืม ค่ะ
Quick Win ที่จะไม่สร้างภาระด้านงบประมาณแต่ช่วยลดภาระการจ่ายหนี้ของประชาชนได้ซึ่งความคืบหน้าผลการดำเนินงานที่สำคัญก็คือหนึ่งเนี่ยสามารถช่วยลูกหนี้ให้เข้าถึงในการกลไกในการแก้ไขหนี้สินได้สองคือมีการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการแก้หนี้และสามคือเพิ่มเติมแหล่งสินเชื่อที่เป็นธรรมโดยแต่ละด้านมีความคืบหน้าโดยสรุปนะครับก็คือด้านแรกเนี่ยการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มต่างๆเนี่ยอย่างกลุ่มลูกหนี้กยศเนี่ย สี่จุดหก ล้านรายและผู้ค้ำประกันอีกประมาณสองล้านรายได้ประโยชน์จากเงื่อนไขที่ผ่อนปรนขึ้นจากการปรับปรุงพรบกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาปีหกสิบ อย่างที่สองคือแก้ไขหนี้สินข้าราชการในกลุ่มข้าราชการครูและตำรวจให้เข้าถึงกลไกในการปรับโครงสร้างหนี้ได้เช่นเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ย
อืมค่ะ
ผ่อนปลนเงื่อนไขการชำระหนี้รับโอนสินทรัพย์เพื่อชำระหนี้ปรับลักษณะของหนี้จากหนี้ระยะสั้นเป็นหนี้ระยะยาวให้สินเชื่อเพิ่มเติมแก่ลูกหนี้ขยายระยะเวลาการชำระหนี้แล้วก็ให้ระยะเวลาปลอดเงินต้นหรือดอกเบี้ยโดยใช้สหกรณ์ออมทรัพย์เป็นกลไกหลักแล้วก็มีข้าราชการเนี่ยได้รับการแก้ไขหรือว่าปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยนะครับกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน รายแล้วก็อย่างที่สามคือการจัดมหกรรมแก้ไขหนี้สินเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงกลไกในการไกล่เกลี่ยหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ได้อย่างทั่วถึงรวมถึงหนี้ครัวเรือนต่างๆอย่างหนี้กยศบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อรถยนต์แล้วก็หนี้สินของครูด้วยครับ
ค่ะ สองคือการปรับปรุงกฎหมายและระเบียบที่สำคัญเพื่อสร้างระบบนิเวศที่เอื้อให้ลูกหนี้สามารถเข้าถึงกลไกการไกล่เกลี่ยหนี้สินและกำกับให้ธุรกิจสินเชื่อดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ครับ
โดยได้ขับเคลื่อนกฎหมายกฎและระเบียบที่สำคัญรวม สิบสาม ฉบับ สาม ค่ะ การเพิ่มเติมแหล่งสินเชื่อที่เป็นธรรมให้กับประชาชน ได้เร่งจัดหาแหล่งสินเชื่อดอกเบี้ยที่เหมาะสม เพื่อเสริมสภาพคล่องและลดการพึ่งพาหนี้นอกระบบ อาทิ จัดตั้งบริษัทที่มี มีเอ่อบริษัทมีเงินมีที่มีเงินจำกัด
ครับ
นะคะโดยธนาคารออมสินร่วมทุนกับองค์กรที่มีภาครัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อีกสองแห่งเพื่อช่วยเหลือประชาชนและผู้ประกอบการรายย่อยให้สามารถนำที่ดินที่เป็นหลักประกันการกู้เงินในแบบจำนองหรือขายฝากคิดอัตราดอกเบี้ยปีแรกร้อยละ หกจุดเก้าเก้า ถึง แปดจุดเก้าเก้า ต่อปีแบบลดต้นลดดอกนะคะพร้อมปลอดชำระเงินต้นนานหนึ่งปี เพื่อบรรเทาปัญหาหนี้สินลดความเหลื่อมล้ำทางการเงินเป็นช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีต้นทุนดอกเบี้ยที่ถูกลงและลดดอกเบี้ยของสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดภายใต้การกำกับสำหรับหนี้สินที่มีหลักประกันจากร้อยละสามสิบหกเป็นไม่เกินร้อยละสามสิบสาม
ครับ
คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนั่นเองค่ะ
อืม